ก็มาสวัสดีครับ ใครชอบดำดำ เยียดำ เยียดำสวยๆนะครับ ผู้เยียดำนะครับ หลานเจ้าบิ๊กกัฟนะฮะดูนะ เยียนะเยียเขียวนะ สวยนะครับ ไก่ไม่มีตำหนินะ ไม่มีตำหนินะครับผมสามเดือนนะครับ สนใจก็ทักได้นะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง หก สี่ แปด หก ห้า สามนะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ทักตามเบอร์ได้นะครับผม สนใจก็ทักได้นะครับ โอเคนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์กลุ่มไว้ด้านล่างนะครับ ใครสนใจที่จะเข้ามา เข้ามาในกลุ่มของตระกูลหลีฟาร์มก็เข้าได้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ